มงคลคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ จะมาขอแนะนำรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของร้านของเราเลยนะครับ กับเจ้า TOYOTA FORTUNER 2.8 TRD BLACKTOP คันนี้นะครับ คันนี้เพิ่งรับเข้ามาใหม่นะครับ ก็มาขออนุญาตรีวิวให้กับแฟนเพจของเรานะครับ ผู้ติดตามของเรานะครับ ได้รับชมความสวยงามของ FORTUNER TRD นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ TOYOTA FORTUNER ที่วางขายอยู่ณปัจจุบันนะครับ เป็นโฉมใหม่ล่าสุด เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ คือตัวที่แพงสุดนะครับ ก็หลายคนสอบถามเข้ามาว่ารีวิวครั้งก่อนมีแต่รุ่น ขับเคลื่อน4ล้อหรือ 4 Wheel Drive นะครับ วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตมารีวิวนะครับ TOYOTA FORTUNER TRD BLACKTOP เป็นขับ 2 นะครับ คันนี้เป็นขับ 2 นะครับ ดูความสวยและรอบคันของเขากันนะครับ นะอันนี้ดูด้านหน้าก่อนนะครับชมด้านหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟ LED นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ BIB LED ของเขาเป็นไฟหน้า Multiflex Reflector เป็นตัวออกแบบมาใหม่นะตัวนี้นะครับ คือไฟหน้าปรับอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ออกแบบมาใหม่นะครับ กระจังหน้าอะไรพวกแบบออกมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับ TOYOTA FORTUNER รุ่นนี้เนี่ยก็คือ ปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าภายใต้แนวคิดLegend of the Price ก็คือเขียนตำนานบทใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ TOYOTA FORTUNER รุ่นนี้ก็คือโละแบบเก่าไปหมดเลย จากที่ใช้เขาเรียกว่าภายใต้รหัสเครื่อง 1KD นะครับ ใช้มาประมาณรหัสเครื่อง KD อ่ะใช้มาประมาณ 10 ปีนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับวางขายครั้งแรกเมื่อปี 58 นะครับ ปี 2015 นะครับ แต่ตัวนี้เป็นปี 17-18 แล้วล่ะฮะตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ของเขาคือชุดแต่ง TRD รอบคันนะครับ นะนี่ไปดูรอบคันกันนะครับ อันนี้ผมไปดูภายนอกก่อนนะครับ Black Top นะครับ ก็คือหลังคาดำนั่นเองนะพูดตามภาษาคนขายรถนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ จากที่ FORTUNER แชมป์ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นประตูหลังนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า นะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับยังคงเอกลักษณ์ภายในนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเบาะ3แถวเหมือนเดิมนะครับ ก็เก็บเบาะแถว3นะครับ ห้อยด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ และตัวนี้พิเศษหน่อยก็จะ เพิ่มมาให้ด้วยนะครับ แถมให้นะครับผมเข้ารูปนะครับ 5D นะครับ ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าใช้งานง่ายนะครับควบคุมจากรีโมทก็ได้นะครับหรือจะกดแบบ manual ก็ได้นะครับตัวนี้ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเฉพาะรุ่นนะครับ นะล้อแม็กของ รุ่นนี้นะครับเป็นล้ออลลอย 20 นิ้วนะครับล้ออลลอยสีดำนะครับโลโก้ TRD นะครับเป็น ล้อพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของเขานะครับ ส่วนภายในแน่นอนว่าต้องเป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะรุ่นอย่างแน่นอนนะครับ ภายในนะครับ โอเคนะครับ อันนี้พรีเซนเตอร์ไม่ได้รับเชิญของเรานะครับมานั่งรออยู่แล้วนะครับรออยู่แล้ว นะครับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับตัวนี้เป็นเหมือนเดิมนะฮะสไตล์ของเขาเลยก็คือเบาะภายในนะครับเบาะดำแดงนะครับเบาะดำแดงเบาะหนังแท้นะครับปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าใช้งานได้ง่ายนะครับไม่ว่าคุณจะน้ำหนักตัวเยอะขนาดไหนนะครับก็จะสามารถที่จะ แบกรับน้ำหนักคุณได้นะฮะ นะครับคือรุ่นนี้ผลิตออกมาเนี่ยก็คือเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะครับก็คือสไตล์สปอร์ตนะครับดำแดงนะครับเบาะดำด้ายแดงที่เราเรียกกันเมื่อก่อนใน Fortuner Champ นะครับตัวนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์อยู่เหมือนเดิมนะครับ และก็ที่สำคัญที่ผมพาดูตลอดนะครับคือจุดขายสำคัญของรุ่นนี้นะครับ นอกจากจะเป็นสไตล์สปอร์ตแล้วนะครับคันนี้เองนะครับจุดขายที่สำคัญเขาคือเลขไมล์นะฮะ เลขไมล์นี่น้อยมากๆนะครับ 44,412 กิโลเมตรนั่นคือเลขไมล์คันนี้เลยนะครับก็คันนี้ปี 17 นะครับปี 17 ก็ 2 ปี นะครับก็เฉลี่ยปีละ 20,000 ก็เลยว่าซื้อมาจอดส่วนใหญ่นะครับส่วนจอนะครับจอเป็นจอทัชสกรีนนะครับใช้งานได้ง่ายนะฮะจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ จอทัชสกรีน 7 นิ้วใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ6 speed นะครับตัวนี้มีโลโก้ TRD นะครับภายใต้คอนโซลก็จะมีตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะครับ นะแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กก็จะมีม่านแอร์แบ็กนะครับมีตัวนี้นะครับแอร์แบ็กนะฮะนอกจากแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแอร์แบ็กตัวนี้แอร์แบ็กตรงหัวเข่านะครับ นะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนยิ่งดีขึ้นนะครับแล้วก็มี paddle shift นะครับเกียร์มือนะครับเอาตรงๆภาษาเราก็เข้าใจง่ายๆไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษนะครับเจ็บคอนะครับนะก็คือเกียร์มือนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นะห้องเครื่องกันนะครับ โอเคนะครับมาถึงห้องเครื่องแล้วนะครับ นะรุ่นนี้เป็นเครื่อง 2.8 ลิตรนะครับหรือ 2,755 ซีซีนะครับเอาแบบเป๊ะๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ common rail 4 สูบ 177 แรงม้านะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมพาชมนะครับ เจ้า TOYOTA FORTUNER 2.8 V TRD BLACKTOP คันนี้ไปนะครับ หลายคนที่ติดตามอยู่คงอยากจะทราบราคากันแล้วใช่ไหมฮะราคาผมอุบไว้เพราะผมจะบอกท้ายรายการกลัวว่าจะดูคลิปผมไม่จบนะฮะดูไปครึ่งรายการนะบางทีคนบางคนก็รีมาดูตอนจบเลยนะครับ ก็สำหรับนะครับรุ่นนี้นะครับก็ขออนุญาตบอกราคาของรถใหม่ป้ายแดงก่อนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ป้ายแดงนี่มันเป็นรุ่นท็อปสุดของขับ2นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ก็รถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ 1,720,000 บาทนะครับ1,720,000 บาท คือราคารถใหม่นะครับ นี่คือราคารถใหม่เลยสำหรับราคาของผมเดี๋ยวผมแจ้งนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้ารุ่นนี้เองถ้าท่านไปซื้อรถใหม่นะครับ ท่านจะใช้เวลาจองนานถึงประมาณ 45 วันถึง 60 วันนะครับ เดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะครับ กว่าจะได้รถนะครับ และก็ต้องใช้เงินดาวน์สูงถึงประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 3-4 แสนนะครับ แต่มาหาผมนะครับ คันนี้ราคาพิเศษแน่นอนเมื่อเป็นรถใช้แล้ว ราคาของผมอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะครับ 1,399,000 บาท นั่นนี่คือราคาของผมนะครับเล่นสำคัญผมบอกเลยว่า ดาว 9 บาทนะครับ จัดได้เต็ม จัดได้เต็มเลยนะครับ ออกรถเป็นเคสเป็นสิริมงคลแค่ 9 บาทนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ผมบอกเลยว่าเอารถกับผมเดือนนี้นะครับ เรียกผ่อนสบายๆ ชิวๆอ่ะ3 ปี 4 ปี ดอกเบี้ยอยู่2บาท70 ตังค์นะครับ2บาท70 ตังค์แล้วก็ที่สำคัญออกรถเดือนนี้กับผมพิเศษสุดๆไปเลย ดอกเบี้ย 0% 12 เดือนนะครับ ปีแรกไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย และจบได้ทุกเงื่อนไขนะครับ ท่านมีรถเก่ามาแลกนะครับ Fortuner Champ หรือรถรุ่นไหนก็ได้แต่รถกระบะรถเก๋งและรถเก่าที่อยากจะเปลี่ยนนะครับ อยากจะแลกกับผม ผมตีให้ราคาสูงสุดจบได้ทุกเงื่อนไข มาแลกคันนี้ไปขับนะครับ ราคาประหยัดไป 320,000 บาทนะครับนะประหยัดไปเห็นๆเลยนะครับนะสภาพเหมือนป้ายแดงโชว์รูมเหมือนผมพาดูไปแล้วนะครับ สภาพเดิมๆ ถ้ารถแพงขนาดนี้ ผมบอกเลยว่าจะมามีทำทรงทำสีรถชนรถคว่ำผมไม่เอามาขายแน่นอน รถตั้งล้าน3ล้าน4นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถเก่ามาแลกได้หรือดาวได้ แล้วแต่ท่านสะดวกเลย หรือไม่ดาวก็ได้ก็มาที่ผมบอกท่านมาเลยนะครับ ดอกเบี้ย 0% 12 เดือนข้อเสนอสุดเจ๋งแบบนี้ถ้าคุณพลาดผมบอกเลยว่า ไม่มีอีกแล้วนะครับ